นี้กลายเป็นคู่เดือดไปเลยครับเพราะว่ายกแรกโอ้ย แต่ว่าพอยในวันนี้ครับ main card ครับ ครับของฮามิดครับ เออแข่งเปาโลครับฮามิด โอ้แข่งครับ
นี่ครับแหมต้องไม่กลัวครับไม่แล้วนะครับ แข่งซ้ายมาครับแหมบวกด้วยหมัดเหมือนกันครับเปาโลครับแหมหมุนแล้วเตะ
ฮามิดต่อยครับเอาต่อยครับอย่าไปล้อเล่นกับหมัดฮามิดครับเอาครับเอาครับแข่งขวาต่อยครับต่อยครับ โอมาชุดใหญ่ๆเลยครับ สับศอกต่อยครับอุ้ยสับไม่โดน ยางกันฟันเกือบหลุดครับ ต่อยโอ้โหโดนครับเกือบเข้าก้านคอ
จะโดนสอยหล่นก็มีทั้งคู่เลยครับ
ยกแรกผ่านไปครับมวยไม่แผ่วครับต่อยครับต่อยครับ
ดูวงในครับมีหรือไม่ครับเอาแล้วครับฟันศอกได้ดูครับ
แยบกับแยบกับเติมแข้งขวาครับเปาโลเสียบเข่าครับครับแลกเป็นแลกแล้วครับโอ้โหนี่ครับ
แต่ว่าหมัดขวาของฮามิดนี่ยังหนักนะครับแม่ต่อยอ้อมกันโอ้โห
นี่ครับคำแล้วเตะขาครับ หมุนแล้วก็ทีไปทีนึงของเราในวันนี้ครับ กลายเป็นว่าตอนนี้กลายเป็นคู่เดือดไปเลยครับเพราะว่ายกแรกโอ้ย การคอไปเลยครับโอ้โห โอ้นี่ครับเหลือเชื่อครับ แม่กำลังจะบอกว่ายกแรกเนี่ยฮามิดชนะยกสอง แล้วด้วยครับ นักบาสกระโดดไม่ทันครับอาจารย์ครับดูครับ พยายามพุ่งเซฟแล้วครับแต่หัวฟาดพื้นก่อนครับ ดูครับโอ้โหเต็มๆครับหลับแล้วนะครับ แล้วหัวไปฟาดพื้นอีกครับ นี่ครับซ้ายครับเต็มๆครับ หลับแล้วหัวฟาดพื้นด้วยครับ ดูครับแข้งซ้ายครับโผล่เข้าไปครับ หลับเลยครับ
โอ้โหเหลือเชื่อครับกลับมาได้ครับคนนี้ครับ